สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอเกนคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลบอกว่าเขาฟังสิ่งที่ดาร์วิน นูนเยสปะทะคารมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ออกแต่มองว่าเป็นแค่เรื่องของอารมณ์ที่ต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะให้ได้ก็แค่นั้นเองควันหลงจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ซึ่งลิเวอร์พูลบุกมาไล่ตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งนี้เกมดังกล่าวมีประเด็นในช่วงจบเกมเมื่อเป๊ปเดินเข้ามาหานูนเยสเพื่อจับมือก่อนที่เป๊ปจะพูดอะไรบางอย่างจนทำให้นูนเยสโมโหและเกือบจะปรีเข้าหากันร้อนถึง คล็อปที่ต้องมาทำหน้าที่ห้ามศึกกันตัวนูนเยสออกไปเกี่ยวกับเรื่องนี้คล็อปได้กล่าวว่าเขาเองไม่รู้เลยว่าทั้งสองคุยอะไรกันเพราะคุยกันเป็นภาษาสเปนแต่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ต่างฝ่ายต่างต้องการชนะในเกมนี้ก็เท่านั้น มันเป็นเรื่องของอารมณ์ผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนที่ควรอธิบายเรื่องนี้เพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันน่าเซอร์ไพรส์จริงๆผมรักพวกเขาทั้งคู่ ดังนั้นผมจึงพยายามทำให้สถานการณ์สงบลงโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น 100% เพราะผมไม่เข้าใจสักคำว่าพวกเขาพูดอะไรกัน นายใหญ่หงแดงให้สัมภาษณ์แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์เป๊ปอยากชนะเราก็ต้องการชนะแต่สุดท้ายไม่มีใครชนะไม่มีใครมีความสุขอย่างแท้จริงแล้วเรื่องพวกนี้ก็เกิดขึ้น ด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือทีมแมนซิตี้หนีไม่พ้นถูกสื่อสอบถาม ถึงจังหวะต่อปากต่อคำกับดาวินอร์ นูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เรือใบสีฟ้าถูกหงแดงบุกมาแบ่งแต้ม จากผลเสมอ 1-1 พร้อมปฏิเสธแสดงความเห็นต่อประตูที่รูเบน ดิอาสโดยยึดเพราะมีนักเตะแมนซิตี้ไปชนอลิสซอนเบเกอร์ก่อนกวาร์ดิโอลาสร้างความฉงนให้กับแฟนบอลหลังเกมจบลงเนื่องจากขณะที่เขาเดินมาหานูนเยสเพื่อสัมผัสมือกันตามธรรมเนียมกุยสือสเปนิชกลับพูดจาบางอย่างและทำให้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวพร้อมทั้งเตรียมปรีเข้าหากระทั่งเจอเก้นคล็อปนายใหญ่หงแดงต้องเข้ามาคว้าลูกทีมออกไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาแค่แข็งแรงกว่าผมเท่านั้นกุนซือทีมเจ้าบ้านเอ่ยฟังน้ำมันไม่มีอะไรที่น่าหงุดหงิดผมพอใจ ขอคำถามที่สองเลยบางทีมันน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับดาร์วิน นูนเยส และเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมกันนี้กวาร์ดิโอลาปฏิเสธที่จะต่อความยาวสาวความยืดต่อประตูของรูเบน ดิอาส ที่ถูกปฏิเสธ ด้วยเนื่องจากมานูเอล อาคันจีถูกระบุว่าเข้าปะทะอลิสซงแม้นิวคาสเซิลจะได้ประตูในลักษณะนี้อย่างน่ากังขาทั้งที่โชลิตอนปะทะใส่กาเบรียลกองหลังอาเซนอลมากันเยสหนักกว่าเยอะผมไม่ได้ดูผมยังไม่ได้กลับไปดูคุณถามผมถึงคำถามเดิมๆบางทีคุณอาจเห็นได้ชัดกว่าผม ผมไม่เห็นแต่หลังจากเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับอาเซนอลผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูบอกตามตรง บินข้ามโลก แม็กกาเผยเจ็ตแล็กเกือบหลับตอนประชุมทีมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เผยว่าเขาเจ็ตแล็กจนเกือบหลับในระหว่างประชุมทีมก่อนเกมที่ลิเวอร์พูล จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หงส์แดง แสดงถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาในการตามตีเสมอในเกมดังกล่าวได้สำเร็จโดยได้ประตูจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ภายหลังจบเกมแม็กอลิสเตอร์ได้เผยว่าทีมของเขาหลายคนนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนล้า โดยที่นักเตะหลายคนกลับมารายงานตัวช้าในสัปดาห์นี้ เนื่องจากต้องเดินทางไกลจากอเมริกาใต้สารภาพตามตรงเลยว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ที่ต้องลงสนามในสภาพนี้แม็กกากล่าวกับเอฟซีทีวีเมื่อวานเราได้มีการประชุมทีมเพื่อคุยถึงซิตี้และวิธีการที่เราจะเล่นตาผมนี่แทบลืมไม่ขึ้นเลย มันล้ามากๆเจ็ตแลก จากการเดินทางไกลแต่มันก็อย่างนี้และเราชอบเล่นฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่เราต้องการการคว้าชัยชนะและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงทุ่มเทอย่างเต็มที่มันเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับเราเป็นอะไรที่เราคาดหวังพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆแต่ผมคิดว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่แฟร์ดีพวกเขาครองบอลได้มากกว่าแต่พวกเขาสร้างสรรค์โอกาสได้ไม่กี่ครั้งแม็กอลิสเตอร์ลงสนาม 90 นาทีเต็มช่วยให้อาร์เจนตินาเอาชนะ บราซิลได้เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาแม้การเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อไปช่วยชาตินั้น ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรสำหรับเขาแต่ในเกมนี้นั้น ถือเป็นความทรหดอย่างยิ่งสำหรับเขาที่ต้องลงสนามในช่วงบ่ายวันเสาร์ภายหลังจบโปรแกรมทีมชาติในช่วงที่ผ่านมา เจมส์เพียรอัปเดตข่าวดีอลิสซงและโจต้าแค่กล้ามเนื้อล้าและสามารถลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าได้ ในทันทีหลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1นั้นผลปรากฏว่าในเกมนัดนี้มีภาพที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจเกิดอาการเสียวไส้ได้หลังจากได้เห็นทั้งอลิสซงเบเกอร์และดิโอโกโจต้านั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อด้วยกันทั้งสองคนโดยโจต้านั้นมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออย่างเห็นได้ชัดและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากในเกมในนาที 54 และส่งหลุยส์ ดิอาซลงมาทำหน้าที่แทนในขณะที่อลิสซงเบเกอร์นั้นมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังในช่วงท้ายเกมแต่ก็ฝืนอยู่ในสนามจนครบเวลาเพราะตอนนั้นลิเวอร์พูล ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปครบหมดแล้วซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้ได้สร้างความเป็นวิตกกังวลให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากว่านักเตะทั้งสองคนนี้อาจจะถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปจนไม่สามารถลงสนามได้โดยล่าสุดทางด้านของเจมส์พิสายข่าววงในของลิเวอร์พูล และเดอะไทม์ก็ได้ออกมาให้ข่าวที่สร้างความสบายใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนั้นก็คือได้มีการเปิดเผยผลสแกนโดยละเอียดของทั้งอลิสซงเบเกอร์และดิโอโกโจต้าจากทีมแพทย์ของสโมสรลิเวอร์พูล โดยมีคำยืนยันออกมาว่าจากผลการสแกนนั้นพบว่านักเตะทั้งสองคนนี้เป็นตะคริวที่มีความรุนแรงจากปกติเล็กน้อย โดยสาเหตุนั้นมาจากการที่ตัวนักเตะนั้นมีอาการล้าของกล้ามเนื้อ ทั้งจากการลงสนามอย่างต่อเนื่อง และจากการเดินทางไกลเพื่อกลับไปรับใช้ทีมชาติของตัวเอง โดยคำยืนยันที่ออกมานั้นก็คือทั้งอลิสซงและโจต้าไม่ได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงอะไรเลย ซึ่งตอนแรกนั้นหลายฝ่ายมองว่าอลิสซงนั้น อาจจะถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีก และต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บหลายสัปดาห์แต่จากผลการสแกนก็ยืนยันได้ว่าพ่อหมีของเรานั้นไม่ได้เป็นอะไร และทางทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าทั้งคู่จะสามารถกลับมาลงสนามได้ทันทีในเกมพรีเมียร์ลีกชาวงสุดสัปดาห์หน้าแต่สำหรับเกมยูโรปาลีกนัดกลางสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูล จะเปิดบ้านพบกับทีม LSS ลินนั้น ทั้งคู่ก็สามารถลงสนามได้แต่ทางทีมแพทย์อยากให้ทั้งคู่ได้พักมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่มีผู้เล่นทั้งสองคนนี้ลงสนามในเกมนัดกลางสัปดาห์อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูล เพราะทีมของพวกเรานั้นโอกาสผ่านเข้ารอบสดใสเป็นอย่างมาก และถ้าสามารถเก็บชัยชนะเกมในบ้านนัดนี้ไปได้แล้ว หลักก็จะการันตีการผ่านเข้ารอบถัดไปในทันที โดยคาดว่าควีวีนเคเลเฮอร์จะได้รับโอกาสลงสนามแทนที่ของอลิสซงเบเกอร์ในเกมนัดกลางสัปดาห์หรือไม่ก็อาจจะพุ่งเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าที่ลิเวอร์พูล จะเปิดบ้านพบกับฟูแล่มด้วยอีกเกมแต่สำหรับในกรณีของดิโอโกโจตา นั้นรอบๆตัวเขานั้นก็มีผู้เล่นกองหน้าฝีเท้าดีมากมายไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลุยดิเอส ดาวินนูนเยสและโคดีกักโพดังนั้นการขาดโจต้าไปนั้นจะไม่มีผลกระทบสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับข่าวนี้ที่เจมส์เพียรออกมาบอกว่านักเตะของเราบาดเจ็บไม่มากหรือแทบไม่มีอาการบาดเจ็บซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นตัวจริงที่พร้อมสำหรับการลงสนามได้ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ